ไปคู่ใหม่เนาะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์คานาชิวหาเจ้าค่ะ
คานาชิวหา คานาชิวหาในภาษาปัจจุบันก็เรียกคู่ปากท้อง <laughs>
คู่อะไรนะคะ
ปากท้อง รู้จักไหม ทุกวันนี้ก็
ปากอะไรนะ
ปากกับท้องนะ
อ๋อปากท้อง
เรื่องกินกินนะเรื่องกินกินนี่
<laughs> ปากท้อง
<laughs> ชิวหาไงมันต้องกินผ่านลิ้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วก็ต้องมีกลิ่นด้วยคานาใช้กลิ่นใช้คานา สุดกลิ่น อนุโลมะในนุโลมะปุจฉานะ
เจ้าค่ะ
หนังสือเอกสารหน้า
หนังสือหน้า355เอกสารหน้า33เจ้าค่ะ คานาเคยเกิดเจ้าค่ะ
สันนิษฐานเนาะ
สันนิษฐานคานาเคยเกิด
คานาเคยเกิดต้องเป็นภูมิไหน
ได้กามค่ะได้กามสองขาเจ้าค่ะ
กามสองขา ทำไมเขาไม่เขียนนะเอกสารเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ <laughs>
ต้องโทษใคร <laughs>
อยากให้นักศึกษามีส่วนร่วมเจ้าค่ะพระอาจารย์
กามสองขา สังกยะธาตุแรกต้องการองค์ธรรมที่
แต่ชิวหาจะไม่เกิด
แต่ทิวหาจะไม่เกิด มันก็ต้องเป็นปัจฉิ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะก็ได้เป็นกาฉิไป
นี่ต้องย่อว่ากาฉินะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาแยกขาเกิดขาปรินิพพานให้เห็น
ใช่เจ้าค่ะ
แต่คำรวมที่ย่อเนี่ยคือกาฉิ
ค่ะ
ซึ่งเราจะเขียนเต็มว่า กามาวจเรปัจฉิมวิกานัง
กามาวจเร ปัจฉิมวิกานัง
แล้วองค์ธรรมเราก็ไป แยกเป็นโดยตรงกับ
โดยอ้อม
โดยอ้อม แยกไว้ด้วยนะ
เจ้าค่ะ
และเวลาเขียนจะเขียนตามอาตมาต่อจุดนี้ไม่มีใครรู้นะ นึกว่าเจอต่อนะนึกว่าเจอต่อ
<laughs>
เนื้ออจุดก็ไม่มีใครรู้ <laughs> เขียนเต็มเขียนเต็ม สังสยะท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่ชิวหาก็
ก็จะเกิด
ต้องเป็นกามสองขาที่ไม่ใช่ปัจฉิใช่ไหม
กามสองขา เจ้าค่ะกามซ้ำ
เรียกว่ากามซ้ำกามซ้ำ ต้องเป็นกามซ้ำเลยนะ
เจ้าค่ะ
ถ้ากามไปรูปไปอสันไปอรูปเนี่ย ชิวหาไม่เกิดนะไม่ได้นะ
ใช่เจ้าค่ะ
ต้องกามไปกามกามไปกามโอ้โห
ไม่ได้
ไม่ต้องไปไหนกัน ชาตินี้ก็กามชาติหน้าก็กามชาติถัดไปก็กามกามกามนะ
แต่ก็ดีกว่าไปอบายเจ้าค่ะ
คน อะไรนะ
แต่ก็ดีกว่าไปอบายเจ้าค่ะ
ใช่ใช่อย่างพวกเราเนี่ยมีทั้งคานามีทั้ง ชิวหา ไม่บกพร่องนะ
ค่ะ
มามีปัญหาช่วงอายุเยอะๆนี่ไม่ถือว่าบกพร่องนะบกพร่องนี่ก็ถือตั้งแต่กำเนิด
เจ้าค่ะ เสื่อมตาม
วิสัชนา วิสัชนาก็เลยต้องมีอิตเรสังเพราะว่า
มีสัง
เว้นปัจฉิ เว้นกาฉิเนาะ
เจ้าใช่เจ้าค่ะ
เป็นกามสองขาเท่านั้นกามสองขาธรรมดานะไม่ใช่กามสองขาที่เป็นปัจฉินั่นเอง
ค่ะ
อ่านได้เลย
อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะคานายตนังอุปัชชิตถะ ตัสสะตัตถะชิวหายตนังอุปัชชิสตีติ คานายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดชิวหายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจเรปัจฉิมภวิกานังเตสังตัตถะ จัก คานายตนังอุปัชชิตถะ โนจะเตสังตัตถะชิวหายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังกามาวจรานังเตสังตัตถะ คานายตนันจะอุปัชชิตถะ ชิวหายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิในภูมินั้น คานายตนะเคยเกิดแต่ ชิวหายตนะ จักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลทั้งหลายที่เกิดอยู่ในกามภูมิที่นอกจากปัจฉิมภวิกะเหล่านั้นในภูมินั้น คานายตนะก็เคยเกิด ชิวหายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิ กับกามสุคติภูมิเจ็ดปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม และปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลเบื้องต่ำสองเว้นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับกามภูมิ11องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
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 ต่อไปปฏิปุ
ปฏิปุเจ้าค่ะ
ผิดคนด้วย ผิดคนกับผิดคู่
ไม่ผิดอะเจ้าค่ะ ถูกคนเจ้าค่ะ
ปฏิปุหน้าเท่าไหร่นะ
หน้า355ถึง356เจ้าค่ะ เอกสารหน้า34เจ้าค่ะ
สันนิษฐานว่าไงสันนิษฐาน
ชิวหาจักเกิดเจ้าค่ะ
ชิวหาจะเกิดก็ต้องเป็นกามสองขาที่ไม่ใช่ปัจฉินะ
ตามสองค่ะ ค่ะเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ที่ไม่ใช่ปัจฉิ
เจ้าค่ะ
ก็คือกามซ้ำนั่นแหละ
ตามซ้ำ
สังขยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่คานาเคยเกิดมีไหมคานาไม่เคย
ไม่เคยเกิดไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่เคยไม่มีเพราะมันเคยเกิดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะกามในคานาเคยเกิดก็เลยเป็น อามันตาไป
อามันตา
องค์ธรรมเหมือนกับสันนิษฐาน
เจ้าค่ะ
กามไปกามซ้ำนั่นแหละกามซ้ำ นะกามซ้ำ
เจ้าค่ะ
นะ อามันตาไป เอาละเนี่ย
ปฏิโลมปุจฉายสะวาปนายถะชิวหายตนังอุปัชชิสติ ตาสะตัฏฐะคานายตนังอุปัชชิถาติหรือว่าชิวหายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด คานายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไปปัจจนิก
ครับผม
มาเป็นคู่แต่ผิดคู่
ตอนนี้เหลือเดี่ยวแล้วครับ
ก็ไปไหน
อ๋อไปเรียนอีกห้องหนึ่งนะครับพอดีสองห้องวันนี้เรียนซ้อนกันนะครับ
เรียนหมดเลยว่างั้นเถอะ
ก็เท่าที่มีเวลาครับมีก็จะเรียนทบทวนไปครับ
ปัจจนิกันในนะ
ครับผม
อนุโลมปุจฉาหน้า
เอกหนังสือหน้า372ถึง373ครับเอกสารหน้า35ครับ
สันนิษฐานคานาไม
ไม่เคยเกิดครับ
่ กมดล้วนๆเลยนะ
ครับกมดรูปอสันอรูปครับ
กมดล้วนๆเลย รูป
ครับอสัน
อสัน
แล้วก็อรูปสองขาครับ
ในรูปเนี่ยมันมีสุทธาวาสอยู่แล้วนะ
ก็รวมอยู่ด้วยครับ
ไม่ต้องเขียนต่างหาก
ครับ
เนี่ยได้รูปอสันอรูปสองขามา
รูปสองขาครับ
นะองค์ธรรมดิบองค์ธรรมดิบ แต่อาจจะเป็นองค์ธรรมสุขไปเลยก็ได้ถ้าอมันตาเนี่ยนะ
ครับอันนี้สุขครับข้อนี้สุข
สังสยะท่านแรกแต่ชิวหา
ครับแต่ชิวหาจักเกิดครับ
จะเกิด
เกิดไม่มีครับ
ไม่มี นี่องค์ธรรมสุขใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่องค์ธรรมดิบ ตอนแรกก็ดูดิบอยู่นะเขียวๆอ่ะนะ
ครับ
สีเขียวก็ดูดิบๆใช่ไหม
ครับผม
พอสังสยะท่อนแรกเป็นสีแดงก็นั้นอ้าวองค์ธรรมสุขซะแล้ว ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะโยมนุชา
ครับผม
<laughs> ชีวิตนะแต่ละคนเนี่ยนะ
ครับ
ตอนเป็นเด็กเนี่ย จะพูดให้ฟังไม่ได้ โทษใครทั้งสิ้นในอดีต
ครับผม
ด้วยความที่ เป็นคนที่ ทำอะไร อย่างมีระเบียบมาโดยตลอดไปโรงเรียนนี่ต้อง คือถ้าโรงเรียนเขาบอกว่าเคารพธงชาติ เคารพธงชาติมัน8 โมง จำไม่ได้
ใช่ครับก็8 โมงตรงครับ
อาตมาเนี่ย7 โมงนี่ออกจากบ้านแล้วนะเดินจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ย1 กิโลนะ
อ๋อ1 กิโลก็ประมาณ
เดินตอกแตกตอกแตกแตกไปเรื่อย
15 นาที
แล้วก็ ถ้าวันไหน ทางบ้านทำกับข้าวไม่ทันอาตมาไม่กินนะ ไปเลยนะ
ออกไปไปก่อนเลย
บางส่วนใหญ่อาตมาไม่ได้กินทั้งข้าวเช้าทั้งข้าวเที่ยงนะ
อ๋อ
ถ้าดื่มน้ำเอา แล้วก็ถ้าช่วงที่น้อยหน่าออกเนี่ย ก็ตกเย็นก็เก็บน้อยหน่า
เก็บเก็บสำรองไว้
เก็บลูกที่เก็บ ลูกที่แก่ๆมาไว้แล้วก็เอามาบ่มไว้
อืม
ตกเย็นกลับมาจากโรงเรียนหิวหิวนะข้าวที่บ้านก็หมดเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ได้หุงข้าวเย็นนะข้าวเที่ยงเขา
ครับ
พี่ๆเขากลับมาจากทำงานกินข้าวเสร็จก็กลับไปต่อ
จะไม่ อืม
เรากลับมาจากโรงเรียนก็ไม่มีแล้ว
ก็ไม่มีหมดแล้ว
ไปหา ไปดูน้อยหนาที่บ่มไว้ก็ยังไม่สุกทำไงรู้ไหม
อ๋อ ทำไงครับ
น้อยหนาดิบๆนี่แหละทุบกับข้างฝา
ทุบให้มันนิ่มอะครับ
ทุบให้มันนิ่ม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 กินได้เลย
อ๋อมันก็จะฝาดฝาดมั้งครับ
ไม่เป็นไรอ่ะขอให้มันมีอะไรรองท้องชีวิตมันก็มีแรงหายใจแล้วโยมนุชา
ครับผม
กินอะไรเยอะแยะมากมายกินเยอะตายเร็วด้วยซ้ำใช่ไหม
ครับ ครับ
อาหารเป็นพิษ ตอนกินน่ะไม่มีจิตพิจารณา เริ่มเป็นมาอย่างนั้นน่ะชีวิตอาตมาโยมนุชา
ครับ
<laughs>
ครับ
ไม่ได้ไปโทษใครเขาหรอกก็เป็นบุญเป็นบาปของเรานั่นแหละ
ครับเป็นวิบากเก่า
ใช่ ไม่คิดเยอะ
ครับ
คิดเยอะเดี๋ยวอายุเยอะแล้วนอนไม่หลับนะ
ใช่ครับ
ขนาดไม่คิดเยอะยังนอนไม่ค่อยจะหลับนะอายุเยอะๆเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กว่าคนโน้นบอกนอนไม่ค่อยหลับคิดในใจนอนนี่มันสบายที่สุดแล้วทำไมไม่นอนให้มันหลับ
ครับ ครับ ใช่ครับเด็กๆนอนยังไงก็หลับครับ
ใช่ก็คนแก่บอกนอนไม่ค่อยหลับ งงๆทำไมเขานอนไม่หลับนะ ให้เรานี่มัน นอนปุ๊บหลับปั๊บเลยนะทุกวันนี้อาตมานอนปุ๊บหลับปั๊บเลยนะโยมนุชา
ครับ โอ้ดีครับมีบุญนะครับ
มันก็เป็นการฝึกมาในตัวด้วยแต่เมื่อก่อนเราไม่รู้หรอกว่าการนอนนอนนอนตอน
รู้สึก
ถึงเวลานอนนอนนอนเนี่ยเป็นการฝึกไงโอ้พอมาอายุเยอะแล้วรู้เลยว่า เมื่อก่อนนะมันนอนเป็นเวลาเวลาอย่างอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยเขาประหยัดมากไง
ครับ
แล้วตอนมาเป็นเด็กนี่ ยังเกิดทันตะเกียงนะตะเกียง
โอ้ใช้ตะเกียงอยู่
ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยอย่างชอบเลยนะ
ครับ
มันมีกลิ่นแก๊สไงก็เลยชอบ
ครับผม
<laughs> เลยตะเกียงน้ำมันก๊าซเนี่ย ทัน กลัวอย่างเดียวกลัวตะเกียงคว่ำเกียงคว่ำไฟไหม้บ้านเพราะบ้านเป็นไม้
เป็นไม้
กลัวกันอย่างเดียวคอยระวังกันตลอด พอถึงเวลาจะดับตะเกียงแล้วอ้าวดับตะเกียงแล้วนะ
ครับผม
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นโยมแม่เป็นคนดับตะเกียง ก่อนนอน
ครับ
พวกเราเด็กๆก็เข้ามุ้งกันหมดเลยผู้ชายก็นอนมุ้งเดียวกันเบ้อเร่อเลยนะ
ต้อง ครับ
ผู้หญิงก็นอนมุ้งเดียวกัน
เดี๋ยว
<laughs> แยกมุ้ง
แยก
แยกมุ้งผู้ชายกับผู้ชาย
ครับ
ชายด้วยกันพี่น้อง
ครับ
เป็นผู้ชายด้วยกัน ส่วนพี่น้องที่เป็นผู้หญิงก็นอนมุ้งเดียวกัน
ครับผม
ชีวิตต่างจังหวัดตอนเป็นเด็ก
ครับ
เอามาที่นี่สรุปก็คือได้องค์ธรรมที่ว่าดิบนั่นแหละแต่กลายเป็นองค์ธรรมสุขซะ
ครับ คงสุขครับ
เพราะว่ามันเป็นองค์ธรรมสองบทมันไม่ใช่องค์ธรรมบทเดียว
ทั้งหมด เดียวครับ
เนี่ยนะ
ครับผม
เป็นองค์ธรรมสองบทไป ก็คือรูปอสันอรูป
การท่ารูป
สองขา
ก็ต้อง เป็นสองขาครับหายไปขาหนึ่ง
นี่ขาหลังหายได้ไงขาหลังแสดงว่ายกไม่ทัน
ครับ ครับ
ขาหน้าค้ำและขาหลังกำลังยกหรือเปล่า
ครับ
ยังยกย่างอยู่ยังไม่เหยียบนะ
ยังไม่เหยียบ
นั่นนี่เหยียบแล้ว เอาละอ่านได้เลย
ครับผม อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะคานายตนังนุปปชิตถะตัสสะตัตถะชิวหายตนังนุปปชิสติติ คานายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ชิวหายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิธานบทและสังขยบทได้แก่สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิกับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4สาธุครับผม
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
มาทุกค่ะ
คู่นี้นี่คู่
ต่อไปนะเจ้าค่ะ
คู่นี้คู่ที่สองใช่ไหม
ผู้ที่สองเจ้าค่ะ
คู่แรก คู่แรกเราเริ่มอะไรนะ จัดขา
ผู้แรก
มา
จากขาธรรมาเจ้าค่ะ
อันนี้คู่ที่สองนะ
เจ้าค่ะ
ปัจจนิกปฏิปุเนาะ
หน้า372ถึง373เอกสารหน้า36เจ้าค่ะ
สันนิษฐานเจียวหาจากไม่เกิด
จากไม่เกิด
ปัจฉิสิใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ปัจฉินี่มาพร้อมเลขอะไรนะ
กาฉิเจ้าค่ะมาเฉพาะกาล
ปัจฉิ
มาเฉพาะ
ปัจฉิ
กาฉิเจ้าค่ะ เพราะว่าชิวหา
ทำไมเป็นกาฉิ
ก็ชิวหา
ไม่ใช่ปัจฉิสาม
ไม่ใช่เจ้าค่ะ กาฉิค่ะ
ไม่ใช่เพราะอะไร เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้แป๊บ
กับกมด
มันต้องเป็นกมดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ได้มาทั้งหมด
เจ้าค่ะ
ถ้าดูให้ดีๆเนี่ยนะ มันต้องมาทั้งหมดนะโยมพมรพันธ์
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ คือด้วยความที่ ชิวหาจักไม่เกิด จักไม่เกิดเนี่ยปัจฉิมันต้องมาแน่นอน แล้วก็ในปัจฉิเนี่ยมันจะมีกมดไปในตัว
เจ้าค่ะ
เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
แล้วก็กมดล้วนๆก็มาคืออสัน มองเห็นภาพยัง
เจ้าค่ะ
สรุปก็คือปัจฉิสามนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็อสัน นี่ต้องเป็นนี้ นะ
เจ้าค่ะ
อสันเนี่ยเป็นกมดล้วนๆแต่ในปัจฉิ นะก็มีรูป กับอรูปที่เป็นปัจฉิก็กมดเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
นะก็เป็นทั้งกมดเป็นทั้งปัจฉิ นะ
เจ้าค่ะ
แบบนี้แบบนี้
อ๋อ เจ้าค่ะ
สังสยาท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่คานาเคยเกิด ก็ต้องเป็นกามเลยความคานาใช่ไหม
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ก็ต้องเป็นกามนี่ไง กาฉิใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
นี่เราต้องเขียนว่ากาฉินะ เขียนย่อๆว่ากาฉิ แต่วิสัชนาเต็มว่าไงนะ กามาวจเร
กามาวจเร ปัจฉิมภวิกานัง
อิมะ กา อันนี้เต็มอันนี้เต็ม ส่วนองค์ธรรมเราก็แยกเป็น
ฉีตรงฉีอ้อม
โดยตรง ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
โดยตรงกับโดยอ้อมไป นะ
เจ้าค่ะ
นี่ ไปดู แป๊บนึง สังสยะท่อนที่สอง คานา ก็ไม่เคยเกิดอาทินี้มาหมดเลยกมดของคานามาหมดเลย
ไม่เคยเกิด เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
ในปัจฉิก็มาสอง ก็คือรูปกับ
อรูป
แล้วก็นี่กมดอย่างเดียวคืออสันก็มาไหม
มาเจ้าค่ะ
เนี่ยก็เลยสุหนึ่งตีหนึ่งผลสี่ไง
อ๋อเจ้าค่ะ
มีอรปอด้วยไง ใช่ไหม
ใช่
ก็เลย ตามนี้ วิสัชนานะอสันถ้ามา พร้อมกับรูปแบบนี้ให้รวมไปในรูป
เจ้าค่ะ
นะ เป็นรูปาวจรานังไปส่วนอรูปก็อรูปาวจรานัง
รูปวิจารณังเจ้าค่ะ
ล้อตามหลัง
เจ้าค่ะ
เอาละอ่านได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉายัสสวาปนยัตถะชิวหายตนังนุปปัชชิสติ ตัสสะตัถะคานายตนังนุปปัชชิถาติหรือว่าชิวหายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดคานายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนากามาวจเรปัจฉิมภวิกานังเตสังตัตถะ ชิวหายตนังนุปัชชิสติ คานะโนจะเตสังตัตถะคานายตนังนุปัชชิถะ รูปาวจรานังอรูปาวจรานังเตสังตัตถะชิวหายตนันจะนุปัชชิสติคานายตนันจะนุปัชชิถะ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในกามภูมิในภูมินั้น ชิวหายตนะจักไม่เกิดแต่คานายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในรูปภูมิอรูปภูมิในภูมินั้น ชิวหายตนะก็จักไม่เกิดคานายตนะก็ไม่เคยเกิดองค์ธรรมของสันนิษฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสขบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิกับกามสุคติภูมิเจ็ดปัจฉิมภวิกะโดยตรงปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อมและ สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิกับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ